Super Sus บทบาทใหม่น่าจะเข้ามาช่วงต้นเดือนมกราหรือว่าต้นปีหน้าเลย ก็ทำให้ช่วงนี้ super sus เซิร์ฟไทยก็ต้องเหงาอีกสักพักหนึ่งแต่ว่าคุณจะไม่เหงาถ้าคุณมาอยู่กับผม Gamol Kung Gamer เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพามาดูบทบาทใหม่ในเซิร์ฟจีนยังไงล่ะ มีทั้งตัวแฝงแล้วก็ตัว ปกติตัวลูกเรือ บทบาทฝ่ายลูกเรือก็จะประกอบไปด้วยเจ้าตัวตลกตัวนี้เลยนะครับผมเหมือนเป็นนักมายากลตัวหนึ่งก็จะเป็นพระราชาที่เข้ามาในเซิร์ฟไทยหลายๆคนน่าจะรู้แล้ว แต่ว่าเหมือนว่าจะยังงงกับ skill อยู่ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำความเข้าใจ ส่วนตัวแฝงก็จะเป็นตัวแวมไพร์ตัวนี้เลยนะครับ super sus เซิร์ฟจีนถือว่าออกแบบมาได้น่ารักนะ เรื่องโมเดลตัวละครก็แปลกหูแปลกตาดีดูน่ารักไปอีกแบบนะครับผมเป็นรูปแบบของปลาฉลาม เป็นเหมือนตัวชิบิอมองอัสดูในอำเภอดิ เหมือนกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในหนังอะคาร์บอยอะนักสะกดจิตนี่ก็ถอดแบบมาเป๊ะเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัวไหนก่อนดี เอาตัวแรกก่อนแล้วกันนะนักมายากล ผมจะขอเรียกมันว่านักมายากลแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นดู เอ้า ลองไม่ได้ให้ตายเถอะซาร่าไม่บอกกูก่อนว่าว่าลองไม่ได้เหมือนเซิร์ฟจีนมันจะมีระบบการจัด ranking ด้วยนะว่าใครเล่นบทบาทนี้เก่งใครเล่นบทบาทนี้กาก แล้วก็จะเปลี่ยนเรื่องระบบอะไรไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ไม่รู้ ถ้าอยากซื้อก็ต้องหนึ่งสองเก้าเก้าเก้าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูบทบาทนี้กันแล้วกันนะครับผมเจ้าตัวตลกเนี่ย ดูในหน้า teaser ตรงนี้เลย จะสามารถแกล้งตายได้นะ แล้วก็ไปจุดใดจุดหนึ่งแล้วก็เกิดในอีกที่หนึ่งได้ ขณะที่เราตายนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเพื่อนตบปุ่มแล้วเราจะตายเลยหรือเปล่า ไม่ได้ไปลองเล่นไม่ได้ไปทดสอบอะไรมาทั้งนั้นนะครับผมเห็นจากรูปภาพแล้วก็ทำความเข้าใจเอาเอง ประโยชน์ของมันก็คือเวลาเราตายอ่ะเราก็สามารถบินดูว่าใครปาดได้ จังหวะนั้นคือมันจะเคลื่อนที่ได้ไวไงเราสามารถลัดไปซ้ายไปขวาได้โดยที่ไม่ต้องเดินอ้อม ไปสำรวจตัวแฝงได้ว่าได้ปาดใครหรือเปล่า มีใครมุดท่อไหมประโยชน์ของมันก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่ามันมีจุดด้อยตรงด้านการตบปุ่มนี้มันค่อนข้างเสี่ยงนะที่จะเล่นตัวเนี้ยก็ต้องลองคิดดีๆ เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟไทยเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแน่นอนนะครับ เป็นตัวที่ถือว่าเป็นฝ่ายลูกเรือที่สร้างปัญหาให้กับตัวแฝงอยู่พอสมควรนะถ้าหากว่ามีตัวนี้ในเกมสำหรับมุมมองผมผมคิดว่าการที่จะเล่นตัวนี้มันต้องชำนาญ map ในระดับหนึ่งถ้าเรายังซับซ้อนกับ map อยู่ก็เราจะบินไปมั่วได้ เราก็อาจจะคาดเดาได้ยากว่าจังหวะไหนไฟดับเราควรจะไปดูที่ไหนดี มีปฏิกรณ์เราควรจะไปจุดไหนดีอะไรอย่างนั้นนะครับ เกมหนึ่งไม่แน่ใจนะว่าสามารถบินได้กี่ครั้ง แต่ถ้าหากว่าบินได้เรื่อยๆบินได้ตลอดนี่ผมว่าค่อนข้างก็โกง โกงเลยแหละ ไม่ค่อนข้างเอาโอเค เจ้านักมายากลก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวอะไรเนี่ย เอาขากางเกงสำหรับตัวบทบาทนักมายากลเนี่ยนะครับผมผมได้ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมมาละบทบาทเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่าถ้าหากว่ามันกำลังใช้ทักษะ skill อยู่แล้วมีคนตบปุ่มมันจะตายไหมในคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมมาดูกัน ตอนนี้กำลังล่องหนหายตัวอยู่อยู่ๆจอของทางคลิปก็ค้างแล้วก็มีคนตบปุ่มแล้วมาดูกัน เรียบร้อยครับสีเหลืองแตกก็คือเท่ากับว่าถ้าหากว่าเรากำลังใช้ทักษะของบทบาทคือการเป็นวิญญาณอยู่เนี่ยหากว่ามีคนตบปุ่ม ก็คือตายถือว่าค่อนข้างเสี่ยงนะถ้าจะเล่นบทบาทนี้ต้องอยู่ที่จังหวะ timing ของคนในเกมด้วยถ้าหากว่าคนในเกมเขารู้งานหน่อยก็อาจจะตบปุ่มกันน้อยๆหน่อยอะไรอย่างนั้นก็ลองไปวิเคราะห์กันดูอันนี้จะเป็นอีกซีนหนึ่งนะครับที่เขาได้ใช้ทักษะ skill อยู่แล้วก็ได้เกิดเหตุ ป๊อปสีส้มตายเขาก็ได้มาเกิดตรงนี้เลยแล้วก็ได้มา report ศพเลยแล้วก็ทำอะไรต่อก็เรื่องของเขาแหละถือว่าเป็นซีนที่ได้เห็นประโยชน์ของบทบาทนี้นะครับ ตัวต่อไปจะขอเป็นฝ่ายตัวแฝงก่อนแล้วกันนะครับตัวแฝงที่เราจะให้อันนี้คือลิงนะเนี่ยโหลิงในแบบเซิร์ฟจีนนี่อยู่เท่เลยนะถ้าผมไม่เห็นโลโก้นี่ผมนึกว่าตัวแฝงใหม่นะเนี่ยรู้ปะที่ผมจำบทบาทได้เพราะผมดูจากโลโก้ตรงเนี้ยมาดูในด้านของแวมไพร์นะครับผมเจ้าแดคูล่านี่เป็นตัวแฝงที่น่าเล่นนะถือว่าโกงใช้ได้เลยเวลาที่มันปาดใครเนี่ยมันสามารถขโมยบทลูกเรือที่มันปาดมาได้มาดูจากในภาพตัวอย่างนี่เลยมันเดินมาปาดสีชมพูปั๊บสีชมพูเป็นย้อน ก็คือมันได้บทย้อนมาถ้ามันเลือกปาดตัวดีๆนี่เราสามารถปลอมเป็นลูกเรือได้สบายเลยแต่ในอนาคตคิดว่าลูกเรือน่าจะหาทางแก้เกมกันได้กับตัวนี้แหละสำหรับผมผมคิดว่ามันเป็นได้ทั้งตัวแฝงแล้วก็ลูกเรือในเวลาเดียวกันได้ง่ายๆเลยนะครับถ้าหากว่าเพื่อนยังไม่ได้บอกบทว่ามันเป็นอะไรเราไปปาดเขาแล้วเราก็ปลอมบทเขาได้ง่ายๆเลยหลักการการแก้ทางก็น่าจะเป็นประมาณว่าให้รีบบอกบทว่าใครเป็นบทอะไรหากว่ามีบทซ้ำก็ต้องมาพิจารณากันว่าบทไหนควรจะซ้ำกันได้หรือเปล่าเจ้าบทบาทแวมไพร์เนี่ยมันเล่นยืนยันบทได้เพราะมันสามารถขโมยบทมาเป็นของเราได้จริงๆนะครับเรามีบทบาทนั้นจริงๆก็ลองไปพิจารณากันดูนะสำหรับการเล่นตัวนี้บทบาทฝ่ายกลางนี่ไม่แน่ใจนะว่าขโมยได้ไหมแต่ผมคิดว่าตัวแฝงตัวเนี้ย ทำให้ปวดหัวได้อยู่อันนี้ผมได้ไปหาข้อมูลนอกรอบมาสำหรับเจ้าตัวบทบาทของแวมไพร์นะครับผมตัวแฝงตัวใหม่ที่จะเข้ามาขอบคุณข้อมูลจากช่อง Caster Lohan ด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับเจ้าตัวบทบาทเนี่ยในตาเนี่ยมันมีบทบาทสับเปลี่ยนมีหมอมีนายอำเภอนะเห็นกันไหมเมื่อกี้นี่เลยนะครับผมแวมไพร์สับเปลี่ยนหมอนายอำเภอเดี๋ยวเขาจะทำการปาดหมอก่อนแล้วจากนั้นเขาก็จะได้บทบาทหมอมาเนี่ยตอนนี้เขาปาดหมอแล้วนะครับสามารถลากศพได้เหมือนหมอปกติเลยนะลากมาชุบได้แต่จุดเปลี่ยนก็คือที่ทำให้บทบาทนี้มันดียิ่งขึ้นในมุมมองของผมก็คือมันสามารถปาดอีกคนนึงแล้วเอาบทบาทอีกคนนึงมาได้เท่ากับว่าเกมนึงเนี่ยสามารถเป็นได้หลายบทบาทตอนนี้เขาจะปาดนายอำเภอนะครับผมนายอำเภอแน่นอนว่า cooldown เนี่ยมันจะน้อยกว่าตัวแฝงห้าวิใช่ไหมพอปาดนายอำเภอปั๊บ cooldown ยี่สิบห้าวิจากปกติสามสิบวิตัวแฝงปกติจะ cooldown นานกว่านายอำเภออันนี้น่าจะรู้กันนะครับผมอันนี้เขายกตัวอย่างรูปมาให้ดูด้วยนี่ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ผมไม่รู้เกี่ยวกับบทบาทนี้นะครับที่ผมได้มาหาข้อมูลนอกรอบมาถือว่าน่าสนใจเลยนะเจ้าบทบาทแวมไพร์ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อกับ บทบาทตัวสุดท้ายมันลองเล่นได้ไหมวะเดี๋ยวไม่ได้กดลองเลยลองไม่ได้ ก็คือกูลองไม่ได้หมดเลยใช่ไหมห่วยบทพระราชาบทบาทพระราชาก็ลองไม่ได้เหมือนกัน หน้าที่ของมันที่ผมเห็นก็ง่ายๆนะครับผมเวลาที่ตัวแฝงจะปาดเราจะไปปาดเพื่อนที่เราสวมมงให้แทนไอ้เหี้ยเกรียนนั่นเนี่ยน่าเล่นนั่นเนี่ยใครที่ปากแซบกูเอามงไปให้คนนั้นเลยแล้วกูก็เดินผ่านไปเลยมึงจะไปไหนก็ไปอะมึงปาดกูคนนั้นตายมันเป็นบทบาทที่ค่อนข้างที่จะกวนส้นตีนนะคือเราไปท้าทายตัวแฝงได้แต่พอตัวแฝงปาดเราอีกคนนึงก็ตายให้เราแทนเป็นบทบาทที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเล่นยาวๆนะครับผมว่ามันเหมาะสำหรับคนที่พูดเป็นด้วยนะใครที่คิดว่า late game สามารถแบกเพื่อนได้สบายก็เอาบทบาทนี้ไปเล่นได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีกับบทบาทนี้นะครับเนี่ยสีแดงโดนสวมมงจากสีน้ำตาลสีฟ้ามิ้นเดินมาปาดสีน้ำตาลอ้าวสีแดงตายลองสังเกตดูนะครับถ้ามันปาดสีแดงอ่ะมันน่าจะปาดตอนช่วงที่อยู่ใกล้ๆสีแดงแล้วไม่ใช่ว่าช่วงที่มันกำลังวิ่งมาวิ่งมาหาเราสีฟ้ามิ้นวิ่งมา แล้วมันจะมาตายอยู่ประมาณช่วงนี้ที่เกือบจะถึงเราแล้วมันทำให้เห็นชัดเลยว่าบทบาทนี้ทำงานยังไงก็ต้องรอเข้าเซิร์ฟไทยดูนะครับผมเป็นบทบาทที่ผมอยากได้นะแต่ <laughs> มันเอาไปแกล้งเพื่อนได้สนุกดีนะเพื่อนอาจจะทำ quest อยู่งงๆแล้วก็เอ้ากูตายได้ไงเอาโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ super sus เซิร์ฟจีนผมเพิ่งจะโหลดมาเล่นเมื่อวานเมื่อวานคือหาตัวอักษรจีนไปนานมากกว่าจะได้เข้าเซิร์ฟได้นะครับอาจจะต้องเล่นสักเลเวลขึ้นสักหน่อยถึงอาจจะทดลองได้หรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาดูแต่ถ้าหากว่า super sus เซิร์ฟนี้มันทดลองไม่ได้อย่างนี้ก็แย่อยู่นะโอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะผมไปละบ๊ายบายกดไลค์ด้วยนะกด subscribe ด้วยนะขอกำลังใจหน่อยนะครับผมช่วงนี้คือยอดวิวตกยอดไลค์ตกมากขอกำลังใจหน่อยนะครับผมไปละกดไลค์ กดไลค์ไปละคอมเมนต์กดไลค์คอมเมนต์ subscribe ไปแล้วนะ บ๊ายบาย